ขอเชิญญาติโยมนะคะแล้วก็ขอเชิญประธาน กฐินร่วมถวายพระป่านะคะ ตั้งนะโมพร้อมกันเสียงดังๆนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยังภันเต
ปังสกุละจีวรานิ
ปังสุกุระจีวรานิ
สปริวารานิ
สปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ปังสกุละจีวรานิ
ปังสุกุระจีวรานิ
สปริวารานิ
สปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าบางสกุลจีวร
ผ้าบางสกุลจีวร
กับทั้งสิ่งของบริวารเหล่านี้
กับทั้งสิ่งของบริวารเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงโปรดรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์โปรดรับ
ผ้าบางสกุลจีวร
ผ้าบางสกุลจีวร
กับทั้งสิ่งของบริวารเหล่านี้
กับทั้งสิ่งของบริวารเหล่านี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ ครับขณะนี้ ดร.แม่ชีทศพรเทวาพิทักษ์ธรรมได้น้อมนำผ้าบังสุกุลไปวางด้านหน้าเจ้าพระคุณสมเด็จจะได้พิจารณาผ้าป่าต่อไปนะครับ
เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวัสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา วิวัจจันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเต วันตรายโย สุขีที ยุโกภวสาภิติโย ชันตุสัพพโรโค สตุมาเตภวัต ติโย วิวัชชันตุสัพ โค วินาศตุมาเต ตรายโย สุขีทีคายภวะอภิวาทนาสิริสนิจัง ทาปจายโนจัตตา ธรรมาวันทันติ ยุวันโน สุขัง พระ รังรัตนัต ยานุภา นรัตนัตยเต ขโรคพยาเวราโส กา จุปัทวาอเนกา ยาปวินาสันโตอเสสโต ทิทนังราพังโสทิ สุขังภรังสิริอายุจวันโน วุธิจยสวาสตวัสสะ จะชีวสิทธิ เตภวตุสัพพมังคลังรัก ตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นัสทธาโสที เตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพ วตาสัพพธัมมา นัสทธาโสที เตภวตุสัพพมัง รักขันตุสัพ วตาสัพพสังฆา นุ เว นะสทาโสที ภวันตุเต